ไร้สาระบรรเทิงศิลป์
โอ้เนาะ
ตอนนี้กำลังเล่นเกมไร้สาระบรรเทิงศิลป์ ฝนตกหยุดงาน
โอ้ ได้คำแสงอีกแล้ว เรียบร้อย เขาบอกเลยของกู เอาแล้ว
แดดออกเต็ม
ยังว่าก็มันกลับไลน์เลย สิริบ่มั่นคงเลยว่ะ
มาบ่ได้
ประชากรบ่เป็นเก้าเลย ขาดทุนซื่อๆ มื้อน่ะ โอ้ย ใครเอาเฮ็ดซะเนาะ
เนาะ
ตอนนี้
ตอนบ่ายนี่เฮ็ดแม่มหมดตอนบ่าย
ทำงานเลยตอนเที่ยง ไร้สาระบรรเทิงศิลป์
มีคนมาเลยพี่
ครับ
สวยอยู่ก็บ่ตก
แก้วบางเลย
นี่พระเอกของช่องไร้สาระบันเทิงศิลป์ กดแชร์ กดไลค์ กระทืบไลค์ให้นานๆ
อ๋อ
บ่แม่นมันทาน
คนเลย
หามาหากิน
กระรอกเมื่อมา
อาจารย์ เล่นเกมอยู่นี่นะ
เอาไร้สาระบันเทิงศิลป์ ดูลูกศิษย์
แม่หากินขนมผู้ใดก็ได้ กินขนมก่อน
อันข่อยสิไป ข่อยสิไปนอนอีกอยู่
อันนี้แอดมินไร้สาระบันเทิงศิลป์
แสดงว่ามีคนอยู่นี่
ตัวกองของช่อง
มีคนเปิดนี่แล้ว
บ่ได้มาเบิ่งน้ำ
โอ้ย หาขวาคนเลย
คันเฮาเฮ็ดช่วงแลงมันก็ได้คุ้มเหยียดก็เหยียด เสียบเข้าก็เข้าได้อยู่ ต้นตั้งไหนมันมา
อันนี้นางเอกของ
ยำรถ
ของช่อง
มีคนมาข้างหน้าวะพี่ ดูเลย
ไร้สาระบันเทิงศิลป์
มีคน มีคน เต้น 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 อยู่เต้น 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 เต้นข้างหน้าเนาะ
บอกเบิด บ่สน ไอ้บอ บอกเบิด บอกเลย
โอ้ย เออ เก็บ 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 เอ้า หามึง
งานเล่นเขาก็เล่นเกมไร้สาระบันเทิงศิลป์
ว่าจะไปก็วันนี้ฮะ
มึงจะบ้านบ่เจ๊
ที่นั่งสไปก่อนนะวะ
ที่ไหนไป
เสื้อสีขาวนี่คือแอดมินเนี่ยนะ เสื้อสีขาวนี่ กดแชร์ กดไลค์ กระทืบไลค์แน่ เราจะมี
นี่ลงแล้วลงแล้ว
คลิปไร้สาระทุกชั่วโมง
เรียบร้อย โอ้พ่อปืนดีๆมีบักหลายเลยเนี่ยสองคนเนี่ย
เห็นป่ะ
ครับ
โอ้ไอ้วงมาแล้ววงมาแล้วเอาแม่งลงไป เดี๋ยวว่ามันยิงอะไรอยู่เนี่ย
เฮ้ยมีคนมีคน
เอาอยู่ไป
งานอดิเรกเล่นเกม ไร้สาระบรรเทิงศิลป์
เอาเฮ้ย
พี่ระวังระวัง
โอ้ยมาหลังแม่ เรียบร้อย
นี่ใส่
โยน เอ้ย
ไอ้หาน ไอ้หาน
ต้องเอาที่หนึ่งเราพ่อแมว
เดี๋ยว
โอ้คนนี้เนาะไทยในคลิปเนาะ
เอ้ย
เอาไร้สาระบรรเทิงศิลป์นี่
อ๋อโอเคโอเค
อดเอาเงินหมื่นเงินหมื่น
ได้อีกแล้วเด้อ
ได้แล้วเงินหมื่น
อีกของมา
เอ้า คุณได้สิ แล้วแป๊บนึง
เอา ยังหมุนน้ำอยู่
เอาพระเอกซ่องเนาะ
ไม่ใส่พี่ พี่ไม่ใส่ ต้องมีคนไหนว่าเนี่ย
ครับ
มีสองคนนึงพี่ มันจะยิงได้แล้ว
กระสุนกับบุ้ยป่ะเนี่ย
โอ้ยพี่ไอ้ลง อยู่ล่างสองล่างสอง
ตอนนี้เราไร้สาระบรรเทิงศิลป์กำลังอัดคลิป
นั่งลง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  มันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยโอ้ยระเบิดระเบิด
ตายก่อนอีหลี
เออ
ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ
สอง
กดกระดิ่งด้วย ตอนนี้พี่เอกไร้สาระของเราแพ้ครับ
ที่สอง ที่สอง
ได้ที่สอง
นายคนเด้
ให้มันถึง เอาแถวๆ อีกนาทีนึงอ่ะ ให้มันถึง 8 นาทีนะ เมา 8 นาที เมื่อกี้ได้เงินหลายตัว มาแบ่งกันตัว อันนี้แอดมินช่องไร้สาระ เสื้อสีขาว
ซ้อมเนี่ย ซ้อมเป็นแอดมินเด้อ
แอดมินไร้สาระ
ยังไง
เอาหันหน้ามา หันมา มา ก็จะติดปิดคลิปแล้ว ปิดคลิป เอาปิดคลิปหันหน้ามา
ทำไม
เอาปิดคลิป ปิดคลิปก็กด เดี๋ยว สวัสดีก่อน สวัสดีทุกคนก่อน แมว มา สวัสดี สวัสดี
โอ้ย เกมมันแม่
เขาเนี่ย
กดแชร์ กดไลค์เลยครับ
นั่นมันจะไปทางเค็มเนี่ยนั่นก็ได้
ไพฑูรย์ไร้สาระบันเทิงศิลป์
โคตรประแดกเลย
คอนเสิร์ตออยสิน
โดยแมวมืดมิด